สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิป EP สอง นะครับ ในเรื่องของวิธีการทำใบเบิกเงินกู้ยืมเงินนะครับของกยศนะครับ โดยให้นักศึกษานะครับไปในส่วนของเว็บไซต์ของกยศราชภัฏลำปางนะครับผม ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการนะครับไปในส่วนของเมนูนะครับ ในส่วนของระบบกยศนะครับ แล้วก็ไปในระบบของ DSL นักศึกษานะครับ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ในส่วนของระบบ DSL นะครับ ก็กรอก ในส่วนของเลขบัตรประชาชน แล้วก็รหัสผ่านได้เลยนะครับผมกรอกเสร็จแล้วแล้วก็ก็เข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ไปในส่วนของเมนูการยื่นกู้นะครับผม ปรากฏหน้าตาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นักศึกษาไปส่วนของไปหน้าเบิกเงินกู้ยืมนะครับ ครับ ในส่วนของการจัดทำนะครับ แบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับทำการนะครับ กดปุ่มในส่วนของการยื่นเบิกเงินภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก นะครับ ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ คลิกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการเบิกเงินกู้ยืมตรงนี้ก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ ในส่วนของข้อมูลการศึกษานะครับ ก็เป็นสาขาวิชานะครับหลักสูตรของเรานะครับที่เรียนนะครับ ในส่วนของค่าเล่าเรียนนะครับ ก็คือค่าเทอมของเรานะครับ ตรงนี้นะครับที่ต้องการกู้ยืมเงินนะครับ ก็ให้นักศึกษาทำการนะครับ กดเลือกนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วปุ๊บทำการนะครับกรอกจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินนี้ดูจากตรงไหนนะครับ ก็ดูจากที่ตามที่สถานศึกษาเรียกเก็บในภาคเรียนนี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้จะ กรอกจำนวนยอดเงินนะครับ ในช่องที่กรุณาระบุด้วยตรงนี้นะครับ ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของต่อไปนะครับ ก็ส่วนของค่าครองชีพนะครับ ค่าครองชีพก็คือเงินรายเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลือกปุ๊บจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือ เราจะได้ในรับนะครับเงินนะครับ เดือนละ สามพัน บาทนะครับ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จำนวน หก เดือนนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยระบบจะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ จากนั้นก็ในส่วนของยอด จำนวนเงินนะครับ ที่ขอเบิกจำนวนภาคเรียนนี้นะครับ ก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับ จะรวมโดยระบบจะ แจ้งเองนะครับ ตรงนี้นะครับว่าเราเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในส่วนของบัญชีนะครับรับโอนเงินค่าครองชีพในตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนเรากรอกไว้ตอนแรกตอนทำสัญญานะครับ ก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็กดปุ่มตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าบัญชีนี้เป็นของเราเองนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของชื่อบัญชีแล้วก็สาขาที่เราไปเปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการลงนามนะครับ แบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะในตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกแบบกระดาษนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้กดปุ่มถัดไปนะครับ จะปรากฏปั๊บอัพขึ้นมานะครับ ยืนยันการประสงค์การเบิกเงินค่าครองชีพ แล้วก็ค่าของ ในส่วนของค่าเทอมด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ให้นักศึกษาทำการกดกดปุ่มยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งว่าข้อมูลตรงนี้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องก็กลับไปแก้ไขได้นะครับ ถ้าหากถูกต้องแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ก็ปรากฏขึ้นว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ การทำเบิกเงินกู้ยืมนะครับ ก็ให้กดปุ่มกลับหน้าหลักนะครับ จากนั้นนะครับให้นักศึกษานะครับ กดปุ่มเอกสาร ดาวน์โหลดนะครับ การประกอบการลงนามนะครับ ในส่วนของการเบิกเงินกู้ยืมนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดเอกสารได้เลยนะครับ นี่คือหน้าตาของใบเบิกเงินกู้ยืมนะครับ ก็จะปรากฏในส่วนของข้อมูลนักศึกษานะครับ แล้วก็ ค่าเล่าเรียนนะครับ ค่าครองชีพที่เราต้องการกู้ยืมเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ การนะครับ เซ็นเอกสารตรงนี้นะครับ มีตัวอย่างนะครับที่เว็บไซต์ของกยศมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับ นักศึกษาสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าการเซ็นเอกสารต้องเซ็นยังไงนะครับผม